โอ้โห เพื่อนๆครับ ผมไปเจอเว็บไซต์หนึ่งมานะ มีชื่อเว็บไซต์ว่า ncesc.com Geography เป็นเว็บไซต์ของต่างชาติครับ โดยที่เขามีหัวข้อหนึ่งเขาบอกว่า วัฒนธรรมไทยเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเขมรใช่หรือไม่ รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ก็เป็นเว็บไซต์ประมาณว่าข้อมูลสาระน่ารู้อะไรของเขานะ แต่ว่าบทความเนี่ยเขียนโดยเอเลนาคลิฟฟอร์ด ฉบับล่าสุดปรับปรุงเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2024 มันมีหัวข้อหนึ่งบอกว่าวัฒนธรรมไทยนะมีต้นกำเนิดมาจากเขมรใช่หรือไม่ เขาบอกว่าใช่ วัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลมาจากเขมร โดยเฉพาะในอาณาจักรไทยยุคแรกๆ เช่นสุโขทัย อย่างไรก็ตามเมื่ออารยธรรมไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองและนครวัดเสื่อมลง อิทธิพลของเขมรที่มีต่อวัฒนธรรมไทยก็ลดลงไปด้วย และชาวไทยก็พัฒนาวัฒนธรรมของตนเองขึ้นโดยแยกจากเขมร เป็นไงครับ แค่ท่อนแรกมาก็มั่วแล้วล่ะแค่ประโยคแรกเองนะเนี่ยเขาเขียนว่าวัฒนธรรมไทยเป็นการผสมผสานอิทธิพลต่างๆ กับชาวไทยที่อพยพมายังประเทศไทยในปัจจุบัน ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทของชาวมอญและวัฒนธรรมการปกครองแบบฮินดูกับเขมร นอกจากนี้วัฒนธรรมไทยเนี่ยยังรับเอาองค์ประกอบต่างๆ จากประเพณีของอินเดีย มอญและเขมรอีกด้วย ในช่วงเวลาที่อาณาจักรเขมรเป็นอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุดในภูมิภาคนี้ ตอนไหนวะ ชาวไทยได้นำเอาวัฒนธรรมเขมรโบราณก็คืออังกอร์มาใช้ในแง่มุมต่างๆ มากมาย เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้คนจะหลงใหลในสิ่งที่ถูกมองว่าเท่หรือทันสมัย และในสมัยนั้นอาณาจักรเขมรถือว่าเป็นตัวแทนความเข้มแข็งและอิทธิพลทางวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ เป็นไงครับเพื่อนๆ คิดไหมว่าข้อมูลเหล่านี้ดูเหมือนว่าเขาน่าจะได้มาจากทางเขมรเลยเปล่า อันต่อมาเขียนว่าประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมหรือไม่ เขาบอกว่าระหว่างศตวรรษที่ 9 ถึง 13 ผู้ปกครองเขมรก็ได้ขยายอาณาจักรของตน ซึ่งในช่วงที่รุ่งเรืองสูงสุดภายใต้พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้แผ่ขยายครอบคลุมพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยบางส่วนของประเทศไทยในปัจจุบันจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขมร ต่อมาเขาพูดถึงเรื่องว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเขมรนั้นเป็นอย่างไร เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและเขมรมีความซับซ้อนตลอดมา ทั้งสองประเทศเคยประสบกับความขัดแย้ง โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งเขตแดนที่ไม่ครบถ้วนและข้อพิพาทเกี่ยวกับพื้นที่เฉพาะเช่น ปราสาทเขาพระวิหาร แม้ว่าจะมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้แต่ความตึงเครียดก็ยังมีอยู่ ต่อมาเป็นหัวข้อเขาบอกว่าไทยกับเขมรเนี่ยพูดจาเข้าใจกันไหม เขาบอกว่า ในประวัติศาสตร์ภาษาไทยนี่ยืมเขมรมาใช้อย่างมากในช่วงสมัยพระนคร และเป็นภาษาของราชวงศ์และราชสำนัก หลังจากการล่มสลายของพระนคร ชาวเขมรถึงได้ยืมภาษาไทยมาใช้ใหม่ แม้ว่าภาษาไทยและภาษาเขมรจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจร่วมกันได้ มองยังไงว่ามันคล้ายกัน ต่อมาหัวข้อว่าเพราะเหตุใดวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมเขมรจึงมีความคล้ายคลึงกัน เขาเขียนบอกว่าความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์ระหว่างประเทศไทยกับเขมรเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วัฒนธรรมของทั้งสองประเทศมีความคล้ายคลึงกัน ในช่วงเวลาที่อาณาจักรเขมรมีอำนาจ อาณาจักรเขมรมีอิทธิพลอย่างมากต่อภูมิภาคนี้ รวมถึงวัฒนธรรมไทยด้วย นอกจากนี้การแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองกลุ่มก็ยังช่วยให้วัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกัน นี่มาเรียนมาจากไหนวะเนี่ยข้อมูลแบบโอ้โหโคตรมั่วสุดๆเลยครับ แล้วยิ่งเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวลึกซึ้งนะ โอ้โหแล้วข้อมูลมั่วขนาดนี้เอามาลงได้ยังไงในเว็บไซต์เขา นอกจากนี้ก็มีพูดถึงเรื่องไทยกับลาวไทยกับอินเดียอะไรงี้บางส่วนก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ แต่ว่า พอมาข้อมูลที่เกี่ยวกับไทยกับเขมรนี่คือโคตรมั่วสุดๆเลยนะครับ แล้วทีนี้นะก็มีคนมาแสดงความเห็น มีคนไทยหน่อยนึง คนต่างชาติก็เยอะหน่อยครับ แล้วกลายเป็นว่าคนต่างชาติเขาก็นึกว่าข้อมูลเนี้ยมันถูกต้องอย่างยกตัวอย่างอันนึงนะ ชาวต่างชาติเขาบอกว่าสารคดีประวัติศาสตร์โบราณเกี่ยวกับประเทศไทยนี่ช่างน่าสนใจจริงๆ ตั้งแต่ยุคอาณาจักรโบราณจนถึงยุครุ่งเรืองของอยุธยา อดีตอันรุ่งเรืองของประเทศไทยเต็มไปด้วยเรื่องราวและมรดกทางวัฒนธรรมอันน่าทึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องน่าทึ่งที่ได้เห็นว่าประวัติศาสตร์ได้หล่อหลอมประเทศไทยที่มีชีวิตชีวาอย่างที่เราเคยเห็นมาในปัจจุบันนี้ได้อย่างไร หมายความว่าเขาเชื่อครับว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องนะ คือเขาน่ะชอบประเทศไทยนะ แต่เขาคิดว่าประวัติศาสตร์ก็เป็นอย่างที่เนี่ยแหละไอ้คนเขียนมันบอก แล้วก็มีคนนึงเป็นคนไทยมาบอกว่าคนไทยถูกใจสิ่งนี้แล้วก็ใส่ อะไรล่ะไอ้ตัวการ์ตูนหน้ายิ้มกับชูนิ้วโป้ง คนเขมรหรือเปล่าที่จะถูกใจสิ่งนี้ อีกอย่างคนไทยที่เขารู้ประวัติศาสตร์พอสมควรนะไม่มีใครถูกใจหรอกมันไม่ใช่ไง ความเห็นต่อมาก็เป็นคนไทยนะเขาบอกว่าแค่เริ่มต้นก็ผิดไปแล้วเนี่ย คนให้ข้อมูลนี่ผิดแล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปด้วย ประวัติศาสตร์ของคนไทยทำไมถึงให้คนเขมรทำแล้วมันจะจริงได้ยังไง มาถึงเริ่มต้นก็อวยเขมรก่อนเลย ขอมกับเขมรไม่ใช่พวกเดียวกัน แล้วมันน่าอายนะ พอเริ่มต้นก็มาบอกว่า Kingdom of เขมร เขมรนะยังไม่ทันเกิดเลย นายแตงหวานทาสก็ยังไม่เกิดด้วย คนต่อมาก็บอกว่าฉันรักประเทศไทยเพราะว่าอาหารมรดกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมไทย เพราะฉันรักคนไทย แต่เธอหารู้ไหมนะว่าเธอก็ได้รับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ผิดไปแล้ว คนต่อมาบอกว่าชาวโปรตุเกสเนี่ยเป็นทหารรับจ้างในประเทศไทยและพม่า ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับฉัน เพราะว่าฉันเป็นชาวโปรตุเกส ในพ.ศ.
1058 สมเด็จพระรามาธิบดีที่2พร้อมด้วยกองทัพโปรตุเกสทรงชนะศึกเมืองเมวังกับเมืองเชียงใหม่ คนต่อมาบอกว่าฉันน่ะเป็นคนไทยนะมันน่าเศร้ามากเลยเพราะว่าข้อมูลของคุณมันไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ต้นแล้ว มีข้อมูลใหม่มากมายที่ต้องเปิดเผยเราต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมคุณควรจะพัฒนาปรับปรุง คนต่อมาเป็นคนไทยเหมือนกันครับเขาบอกว่าฉันดีใจที่ประวัติศาสตร์ของประเทศฉันได้รับการยอมรับในฐานะคนไทยโอ้โหมันรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยเขาดูถูกบรรพบุรุษเราอาจจะด้วยความไม่รู้นะแต่เราก็ไปขอบคุณเขาซะอย่างนั้น คนต่อมาบอกว่าอารยธรรมเขมรมันไม่ได้มีความดั้งเดิมอะไรเลยมันเป็นเพียงจุดกึ่งกลางเท่านั้นชาวเขมรน่ะรุกรานและยึดครองอาณาจักรต่างๆได้มากมายเมื่อประมาณพันปีที่แล้วก็ใช่ อารยธรรมทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เริ่มต้นเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว ในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวมีอารยธรรมทวารวดีละโวและเชียงแสนซึ่งเก่าแก่กว่าเขมร และทวารวดีเนี่ยก็ยังเป็นต้นกำเนิดของศิลปะและสถาปัตยกรรมเขมรอีกด้วย ชาวเขมรที่ไม่ได้รับการศึกษาต่างก็อ้างว่าตนเองน่ะเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมทั้งหมดรอบข้าง ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ไม่น่าแปลกใจที่บางคนยังอ้างว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดของจักรวาลอยู่เลย พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอารยธรรมทั้งหมดของพวกเขาน่ะเริ่มต้นจากอินเดียและเดินทางผ่านศรีลังกากับอินโดนีเซีย คนต่อมาคนไทยเหมือนกันบอกว่าคนไทยดูเอาไว้ดูสิโชคดีแค่ไหนแล้วที่เราเกิดเป็นคนไทย อีกคนก็บอกว่าสวัสดีฉันเป็นคนไทยขอบคุณสำหรับข้อมูลมากขอบคุณที่ทำคลิปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยเราทีนี้มาความเห็นปิดท้ายมีความเห็นของชาวคแมมาด้วยครับ เขาบอกว่าเมื่อสยามรบกับพม่าน่ะพวกเขาก็มาขอความช่วยเหลือเราชาวเขมร แต่พอเขมรอ่อนแอพวกเขาก็เข้ามาขโมยดินแดนของเราไป ทีนี้ก็มีคนมาตอบกลับว่าชาวเขมรมาจากไหน ทีนี้คนที่ชาวเขมรเมื่อกี้ก็บอกว่าเขมรเป็นกลุ่มชาวมอญกลุ่มออสโตรเอเชียติกที่อาศัยอยู่เป็นคนแรกในแผ่นดิน ชนเผ่าไทยนั่นแหละมาได้ยังไงอ้อใช่มาจากยูนานประเทศจีนใช่หรือไม่ นั่นก็เป็นอย่างนั้นไปนะไม่อัปเดตข้อมูลอะไรกันเลย อ่ะและนี่ก็คือ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันครับเว็บไซต์นี้อยู่ในช่องคอมเมนต์อันแรกแหละสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ